4D Box
เฮ้ยด่านใหม่
เดี๋ยวใครเลี้ยงใครเลี้ยง
ด่านเดิมแต่มีของใหม่
ด่านฮาโลวีนอะไรนี่ปะ
โอ้โห
อ้าว
เด่นเด่นเด่น
โอ้โห
เดี๋ยวกว้างว่ะ
มีอะไรให้
ได้อยู่
ดีจ้ะ
ได้อยู่กับปีศาจและครูเจอแน่นอน
โอ้นี่มัน
เอาไก่มา
เค
ผมชอบไก่
ผมชอบไก่
ไก่
เราเห็นแม่มด เราเห็นสิ่งของบินเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
มันมีหลบตรงนี้ด้วยนั่นกิ้งมาแล้วกิ้งมาแล้วเทียนไขเทียนไขกิ้งมาแล้วอะไรเทียนไขเทียนไขเต็มไปหมดเลย
เทียนไขเยอะเลย
เทียนไข
ทองมานะ เทียนไขเทียนไขกิ้งอยู่ มองหน้าต่างไม่เห็นมันเลยมีอะไรดำๆที่กลิ้งอยู่ด้วย
ดำๆกิ้งๆก็มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกลุยเทียนไข ที่เห็นอยู่นะ
เดี๋ยว
ค่อยหาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เนียนเลยทำไมเวลาหามันน้อยอย่างนี้
เวลาหามันน้อย
ไม่น้อยแล้วนะ
เดี๋ยว
ฮะ
ทำไมลิงไปอย่างนั้น
แบบนี้ก็ได้เหรอ
จัง
เฮ้ย
ทำอะไรบนนั้นนะ
เฮ้ย
ก็น่าสิมันน้อยเกินไปอ่ะ
นั่นเลย
เปลี่ยนที่แล้วเปลี่ยนที่แล้วระวัง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ความเนียน
มีอะไร
ได้ยินเสียงฮืออันนี้
คนนี้มีอะไร
เดี๋ยวเสียงหัวเราะแบบน่ากลัว
เสียงหัวเราะแบบหือดุดันมาก
ร้ายสุด
ทำไมตรงนี้มันชอบมีเสียงร้องจังเลยใครมันหลบแถวนี้
นี่ไก่บักไก่บัก
ไก่ชอบบัก
ล่าแล่ล่าแล่
ขวานบินแล้ว
ไปแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่หลบ
โอ้ย
คามุมเลย
ล่าแล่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 
เห็นอะไรดำๆมันขยับบนหลังคา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขวานขวาน
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นู่น
หนีไปหนีไป
นิ้วส้มทิพย์ส้มทิพย์ส้มทิพย์
อ๋อมีคนไล่ขวาน
เป็นโคตรเดียวเลย
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอด
คุณเกตข้างบนเลย
ตรงนี้มันเละแล้ว
โอ้โห เจ๊ได้นอนอย่างนี้เลยนะ
เราจะต้องมองแล้วสูง
ตายสบายมากอะบอกเลย
เสียเวลาเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหพี่เกสไปหานู้นเลยเหรอ
ล่อแล่ล่อแล่
หาเจอไหมเกต
อย่างกับแบทแมน
เป็นการปาแบบ I am Batman มาก โอ้โห
พี่กิตทำไร
กดผิดชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแก้วแก้วแก้ว
ไม่เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย
เขาไม่ด่าที่หลายคน
ได้ไงอ่ะ
เขาไม่ด่านี่หลายคนอยู่บนหลังคาเยอะจังเฮ้ยเก้าอี้
โอ้โห
เอ้าซ้ำซ้ำทิพซ้ำทิพ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่กิตที่นี่อากาศดีไหมพี่
คือเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ทันไม่รู้ใครวิ่งมาใกล้ๆตอนแรกอ่ะ
หลายคน
พี่กิฟเข้าไปได้ไง
อ๋อมันเข้าได้
ก็เหรอทางไหน
ตรงนี้อากาศดีไหมตรงเนี้ย
พวกเรา
ดีค่ะดีค่ะดี
พวกเราขึ้นหลังคากันเถอะไม่ได้หลบซ่อน
ไปหากี่ต่อดีกว่า
เดี๋ยวมาหาทำไมเนี่ย
เห็นตรงกลางปะ
ไม่มี
อากาศดีไหมกี่
อากาศดีมาก
โอ้โห
ดวงดาวเต็มฟ้า
เดี๋ยวมันก็มันคืนแล้วไม่ใช่เหรอ
ช่วยไหนมาช่วยไหน
บ้านเกิดอยู่ตรงไหน
มีคนอยู่ในบ้านเหรอ
ตรงนี้ผมอยู่อ่ะ เปิดประตูให้แล้วเนี่ย
โอเคโอเค
นี่แหละนี่แหละเห็นออร่าไหมเห็นออร่าไหม
ออร่าเนี่ยนะ
อะไรมีคนไปจุดเกิด
ล่า
ได้
โอ้โหดีหรือเปล่าไม่ใช่
มา
ล่า
คนเนียนอ่ะ
ชั้นสอง
เราเคยหาในจุดเกิด2 นาทีไม่เจอ
จุดเกิดห้องมันใหญ่นะของเยอะเลย
ห้องใหญ่
มันอยู่ที่ริมขวาก็ต้องแถวนี้แหละ
ตาใหญ่เลย
นั่นไง
นั่น
เทียนข้างบนนะครับผม
เฮ้ยมาโดนแล้วจาน
ไม่มี เดี๋ยวผมไม่เห็นเหรอขอบคุณแล้ว
กิจเราต้องรอดกิจเราเป็น
หนึ่งนาที
อากาศดีไหมอากาศดี
เจอได้เหลือใครเนี่ยพี่กิตกับแอร์กิ
นะคะ
เรามาดูตามติดชีวิตแอร์กี่กัน
โอ้โห
แอร์กี่อีกแล้วเหรอ
ตามติดทีไรมักจะอยู่ได้ไม่นาน
เฮ้ยแอร์กี่เนียนอยู่นะ
ไม่
แต่พี่กิตอะแอร์กี่อยู่ไหน
ไกลนู่น
แอร์กี่แบบแอร์กี่แบบเนียนเนียนเนียนค่อนข้างเนียน
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าผมอยู่แถวนี้น่าจะมี
หายแบบใจไม่มา
นิ้วคุงนี่แบบอะไรวะตลอดเลย
ตรงนี้ ผมอยู่อะตรงนี้ผมอยู่มาอันนี้มีแน่ชัวร์
พี่ เนียนนะเนี่ยพี่อาจจะเนียน
ที่ผมอยู่อะที่ผมอยู่
โอเคโอเคโอเค
หาชื่อคุณนิวก่อน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่จะแล้วจะแล้ว
30 วิ30 วิ
คนใจมา30 วิ
30 วิ30 วิ
กี่สู้กี่สู้ตาย
ทำอะไรไม่ได้เลย
กี่สายจุ้งอยู่แล้วจุ้งไป
บนหรือเปล่า
พี่กิตสู้สู้พี่กิตสู้ตาย
ออก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะอยู่ไหน
ที่ไหนวะ
เฮ้ยขึ้นโอ้โหกินสุดยอด
โอ้โห
สลิงขึ้นไปตาม
โอ้โหมีการตามมีการตามมีการตาม
ไหนวะ
สุดยอด
หาไม่เจอ
โอ้โหเกือบตายเลยเหลือหนึ่ง
เออยังไง
จัดการกี่ไปเหรอ
รอด
เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
รอดไม่รอดรอดไม่รอด
โอ้ย
โหลเอ้ย
โคตรโหด
โอ้โหชีส
มันโดนตีอากาศ
พี่กิตเป็นชีส
เสียใจเลยฟันดีกว่า
ไกลมาก
พุ่งแบบสุดๆปิวหายไปเลย
เออ
อ้าวหายแล้ว
อ้าว
อ้าวโอ้โห
ไม่เคยรอดเลยด่านนี้
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โหนี่เดี๋ยวพ่อหนุ่มสลิงก็มา
กูคือสไปเดอร์แมน
หรือไม่ Attack on Titan
ใช่ใช่
จะมีใครแอบมาซ่อนแถวนี้ไหมเนี่ยแถวเกิดเนี่ย
นี่ดูยืนพิงประตูไว้ซ่อนแอบ
โอ้ย
ไม่เห็น
อะไร
มองพยายามมองแถวนี้ไว้เดี๋ยวอาจจะมีพุทธแอบมาซ่อนแถวนี้
ฝากด้วยนะที่เหลือเจ้าไก่ใครมีไก่มาบ้าง
เอามาคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
มี
โอเคสองยินดี
ดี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 
เร็วอ่ะหาย
โอ้ยยังไม่ได้แอบเลย
ไปแล้ว
โอเคแถวบ้านไม่มี
มาแล้ว
เดี๋ยวต้องหาใหม่รอบนึงเฮ้ย
แถวนี้ต้องมีแถวนี้ต้องมีแบบกัน
เดี๋ยวคนกิ้งไปเลย
ไหนอะอยู่ตรงไหน
ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โห
นี่
นี่ไงลอยไปแล้ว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 นี่ไงนี่ไง
ตามตาม
ไปไหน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 
เป็นกองเป็นกอง
ไปไหนไปไหนมีรอยมีรอยโดนเลยเขาบ้าอยู่เมื่อกี้แป๊บ
ใครตายแล้วอ่ะเคะ
แถวนี้ผลไม้เยอะมาก
โอ้โห
โอ้โห
พูดผมตายปั๊บเลย
อะไรเนี่ยพี่พูดทำยังไงว่าคำพูดพีอาถรรพ์มากอย่ามาใกล้เรา
ทำยังไงถึงได้ตายปั๊บอย่างนั้นเฮ้ยนี่นี่นี่
ยา
เปลี่ยนโอ้อะไรเนี่ยจัง
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
ว่าไง
โอ้ย
เอามันลงมาเอามันลงมาโอ้โห
ตรงนี้ก็ต้องมีใช่ไหมเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
ตีตีรอบบ้านอยู่
โอ้โหโคตรโหดตามติดชีวิตเด็กเตนกันไหม
โอ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
ปึ๊บไก่บินไปเจอไหมไก่
ลินจ้า
โอ้โหนิวคุงได้เหรอเนี่ยได้เหรอ
ได้ได้
ต้องพี่ลินอ่ะพี่ลินได้เหรอ
อันนี้มีไหม
เก๊ได้ค่ะเก๊ได้เลย
อันไหนวะไก่
ตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่า
เฮ้ย
แบบนี้ก็ได้เลย
อย่างนี้
ได้จริงเก่ง
มีอะไรเหรอ
โอ้ยไม่
ขำนี่มันต้อง
ขำอะไรกันตรงไหนวะเนี่ย
แน่เลย
ตรงนี้แน่ๆเลยอ่ะไหนอ่ะ
เฮ้ยอยู่แถวนี้เนี่ย
อยู่ตรงนี้หาไม่เจอ
มีอะไรอยู่หลังอยู่ข้างหลังนี่หรือเปล่าเก้าอี้ไม่ใช่
โอ้โหนี่ไงเรียบร้อย
โอ้พี่ขวัญคือพี่เกดแบบนิ่งอยู่ต้องแบบไม่รู้
ร้านมากขายร้าน
เจอแล้วพี่ขวัญนี่แบบขึ้นไปเหยียบได้เหมือนบันได
คือเมื่อกี้ผมปีนขึ้นข้างบนผมไม่เห็นเลยด้วยว่าเป็นบันไดอ่ะเมื่อกี้มาก
วิ่งขึ้นวิ่งลงกันใหญ่เลยนะเหยียบย่ำกันใหญ่เลยจ้า
เอาจริงๆแล้วคุณครูเหมือนจะไม่เนียนนะแต่เนียนเนียนมาก
ไหนวะคุณครูอยู่ไหน
คุณครูอยู่ไหน
ไหนคุณครู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนหาไม่ใช่เหรอ
นิวคุงแค่นิวคุง
อ๋อพี่นิวเนียนอยู่
แต่พี่กิตก็ไม่เนียนนะ
ไม่มี
เหมือนจะไม่เนียนแต่ก็เนียน
มุมนี้ยากอยู่
โมเมนต์ยากอยู่ด้วย
ตอนนี้เราฝากความหวังไว้ที่สองชายหนุ่มอะ
ของใช้หนุ่ม
เราไม่ตายนะ
นี่ไม่ตายด้วย
เออว่ะ
ไม่ได้คิดอะไรนะ
ไปไหนแล้วผลไม้
ก็มางาน
เดี๋ยวลิ้นจัง
ก็ยังไม่ตายนะได้ไหม
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้ๆนิวคุง
อยู่ระหว่างกัน
อยู่ระหว่างกันด้วย
แสดงว่าต้องหันหน้าชนกันอยู่
หน้าชนกันก็มาไป
เจอคุณ
อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นลินจังจริง
ปิญญา
เสียงสูงเชียว
เฮ้ยมีหัวเราะว่ะมีหัวเราะว่ะอยาก
ไหนเนี่ยไก่ไม่เจอ
นี่ไงปลาวันนี้ติดจังไร
ไก่ไม่เจอ
ๆไม่เห็นลินจังเลยจริง
พี่ขวัญทำอะไรอ่ะ
จริงเดี๋ยว
ไม่บอกเขาไม่บอกเก๊เขาไม่
ไหนไหนยังหัวเราะต่อ
ๆแหมเรียนแบบพี่กิตกันทั้งคู่
พี่กิตเรียนแบบพี่
เดี๋ยวเรียนแบบพี่กิตตรงนั้นได้เลย
ทำอะไร
นี่
ตอนนั้นได้เลยไปไหนอ่ะ
ได้แล้วตรงนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
มั่ววะเชื่อ
เอาแล้วพี่กิตหาย
ผมเกลียกับพื้นผิว
นู่นอยู่นู่นอยู่
โอ้ยคิว
อ๋อบนเขาบนเขาจะรับบนเขาบนเขา
ตรงนี้ไม่น่ามีงั้นอ่ะ
ผมมีแอปเปิลอย่างนี้ก็เหรอเนี่ย
อะไรบนเขาอ่ะอะไรบนเขาอ่ะ
บนภูเขาหิมะบนภูเขาหิมะพี่กิตอยู่บนภูเขาหิมะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ออกไปไม่ได้
เนียนมากชอบชอบ
เมื่อกี้โซล่ายิงแอปเปิลปลอม
เฮ้ยนี่ไง
ไหน
ลอยไปแล้วลอยไปแล้วลอยไปแล้ว
ไหนลอยไปไหนวะหายไป
นิ่งลุ้น
เป็นถังเลยเป็นถังแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ๆพี่กิ๊ก
พี่กิตนี่เอง
แล้วลินจังกับนิ้วคงสู้เขา
ลอยเหลือสองคนกับ
ยอดเลยว่ะ
เอากี้
ความผมอยู่ที่ชาติแค่นี้เนี่ย
ไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนวะ
โอ๊ยตายแล้ว
ก็เนียนอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
มันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย
โอ้โห
ไก่แกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
20 วิ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แต่เกตบอกเลยว่านิวคุงเนี่ยสุดยอด
พี่ขวัญไม่เจออีกแล้ว
พี่ขวัญยังมีความแบบพยายามหา
นิวคุงมีความดุดันมาก
ไก่ไม่ร้องเลยอ่ะ
เป็นสิ่งที่แบบ
กี่ทำไมกี่ไม่เจอพี่ลิ
เข็มขัดสั้น
เข็มขัดสั้นเข้ามา
อยู่แถวไหน
5 4 3
ไป
เอาไปเตะตู้โซล่าเอาไปเตะตู้โซล่าเขาอยู่
What the fuck จาน
เงยหน้าขึ้น
บนหลังคาด้วยนะ
หลังคาเห็นไหม
เป็นท่อนไม้
ไม้แผ่นใหญ่ๆก็มา
โอ้ ย
แผ่นใหญ่
โอ้
โอ้โหหน้าดำเลย
โอ้
ดูในมือเราสิ
รอบนี้ถ้าเกิดตายจะรู้
โหแอปเปิ้ล
ตายแล้วเป็น
ตัวอะไร
แอปเปิ้ลฆ่า
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด ดูเรา
แอปเปิลอาบยาพิษเลยเนี่ย
แอปเปิลอาบยาพิษ
แอปเปิลอาบยาพิษ
โอ้ยมีอะไรให้เป็นบ้างไหม
โหดนี่ปลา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 
เอาแอปเปิลไปกิน
เอาระเบิดไปกินเพียงระเบิดไปแล้วเพียงระเบิดไปแล้วเดี๋ยวแอปเปิลนี่สาดเต็มขา เพียงระเบิดไปแล้วเพียงระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยเราต้องแอบดูเขาสิทำไมมัน
ไม่มีหน้าต่าง
แอบไม่ได้พี่
แอบไม่ได้ไม่มีหน้าต่าง
ใครเอาไก่มาใครเอาไก่มา
ต้องโยนไก่ก่อน
เรา
โอ้ไก่เต็มไปหมดเลย ตัวละเอาไก่ไปเอาไก่ไป
มีใครเนี่ยวันดี
เฮ้ย
หวัดดี
ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5
เฮ้ยเห็นนะเห็นนะ
เอ้าไปยังไง
เรารู้แล้วเรารู้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไก่โซนสัญญาณใครอยู่ข้างล่างหรือข้างบน
นี่ไง
น่าจะอยู่ข้างบนน่าจะอยู่ข้างบนมีขวัญบินเลย
ไหน
บนนั้นบนนั้นยิงโชว์อยู่
ไหนตรงไหน
ยิงอยู่น่าจะอยู่บนนั้นนี่ไก่เนี่ยไก่ส่งสัญญาณ
สวัสดีโซล่าว่าไง
พุ่งแบบ
เป็นไงบ้างเพื่อนโซล่าสบายดีเปล่า
เองดีกว่า
ปึ๊บยอเจ้าอ้า
อยู่ไหนกันเหรอ
อยู่ในนี้
เฮ้ยอยู่ในนี้แน่นอน แต่มันส่งสัญญาณ แต่มันส่งสัญญาณ
เฮ้ยบักอะบักเขาได้ไงวะ
เฮ้ย
หา เกิดอะไร
ไหนวะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นที
เขาเป็นบักลงดู
อยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
โอ้ย
มันต้องอยู่แถวนี้เนี่ยดูดิ
ตายแล้วตายแล้ว
กี่โดนฆ่าได้ไงไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง
ไม่อยากเชื่ออะไรตัวเองก็มา
เฮ้ยแถวนี้มีอีกเหรอ
ขึ้นยังไง
เฮ้ยแถวนี้มีอ่ะ
เฮ้ย
ว่าอยู่ข้าง
นั่นไงนั่นไง
ไหนไหนไหน
คนเนียนอ่ะ
นี่ไงนี่
เฮ้ยนี่
ไหนวะ
โอ้
โห
มันยังมีคนอยู่ตรงนี้แต่หาไม่เจอ
ตรงไหนไหน
ต้องอีพีแน่เลยอ่ะ
ตรงไหน
ใช่ไหม
ไหน
ไหนวะ
แต่ไม่เห็น
ไก่
ไหนนี่
กุ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่แล้ว
ไม่เราไม่เห็น
กิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็มา
ใครวะ
ไม่ใช่
เห็นคนถือแอปเปิ้ลไหม
ที่แบบ
ตายแล้วเกิดใหม่
มาช่วยมาช่วยมาช่วยกันได้
เมื่อกี้เสียงมาจากไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยล่วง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 
เสียงมาจากไหน
วะ
ไอ้ห้องนี้มันอะไรวะ
เออว่ะ
ห้องนี้มี
สัญญาณตรงนี้เต็มไปหมด
เฮ้ย
ต้องมีอ่ะ
เฮ้ย
พี่เกมีวงอยู่
โอ้พี่กิตยังเนียน
เสียเวลาตรงนี้ไปตั้งนาน
โอ้สาเนียนนะ
ใครเนี่ยเดี๋ยว3 คน
หาตั้งนาน
ตอนนี้เหลือกี่คนนะ
3 คน
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นใครอ่ะพี่จินหรือพี่กิตพี่กิตได้เลย
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
หรือว่าชั้นอื่นวะ
ไหนไหนอยู่ไหนไหน
ชั้นล่างเปล่า
เฮ้ยเงี้ยก็อยู่ข้างล่างเปล่า
มันมีสัญญาณอีกแล้วอ่ะน่าจะอยู่ข้างล่างแน่
เฮ้ยเราเห็นแล้วเราเห็นกิ้งกิ้งไปมา
ไหนวะ
ชั้นไหนวะ
ข้างล่างชัวร์
โอ้ย
ไหนวะ
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
อยู่1 นาทีต้นหาพี่ต้นหาใคร หาลิเดเล่
กับ
โอเค
อยู่ไหน
ตะกี้
โอเคแค่กับลินเลย
ใช่อยู่ในห้องอะเห็นขวัญเดินดุกดิกดุกดิก
ห้องเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ฟิงมาก
ใช่ ขวัญหาเอ้ยตรงนี้แถวนี้ข้างไหนวะ
ไหนไหน
ปลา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 
กระจายไก่กระจายไก่
กระจายไก่ไปเลยพวกนายเรา
ไม่เห็นไก่จะตกใจเย้ย
ไก่มันแรงด้วย
เฮ้ยซัมติงแถวนี้
เมื่อกี้
ปากันใหญ่เลย
ทำติง
ฝั่งนี้มานี่
ซัมติงก็มา
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
ไอ้บ้านหลังนั้นตำรวจไปแล้ว
ฮึบไป
โคตรโหดอ่ะ
ลินเนียน
ลินเนียนมาก
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ไปไหนแล้ว
เวลาหมด
ไม่เจอจริง
โอ้โหโคตรเนียน
ใครอ่ะใครอ่ะเสียมมาเสียมเนี่ย
เดี๋ยวเรารอดคนเดียว
โอ้โห
สุดยอด
ลินเหรอ
ใช่
โอ้ยอีกนิดเอง
อาชีพเม็ดได้คะแนน
แต่ทำไมเราไม่เห็นชื่อคนอื่นเลยไม่เห็นชื่อใครเลย
ไม่มีอะไร
เกตไม่มีเกตมีไอเนี่ย
ปลามันฝรั่งขึ้นฟ้า
ต้องบอกว่าเนียนมาก
ไม่ได้ด้วย
หรือเปล่า
ชิต
หาย
โอ้ชิต
ไม่มีเขาไม่มีใครมาอยู่แถวนี้เลย
เราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันโล่ง
ๆเราจะเป็นสิ่งที่น่ากินที่สุดนะครับ
ใช่ใช่
พิซซ่าแน่
ที่น่ากิน
ๆโอเค
ข้าวหิว
ไป
จีสเตอร์
3
3 2 1
1
go
เมื่อกี้ยังเห็นแม่มดอยู่เลยใครยังไม่แปลงว่าหรือตัวปลอม
เฮ้ย
ปลอมใช่
ไหนไหนไหน
ไหนไหนตัวปลอมไหน
หน้าบ้านเราคืออะไร
จริงเหรอจริงเหรอ
ไหนไหนไหน
มีด้วยเหรอพี่กิต
เฮ้ย
มี
โคตรเดียน
โหปลาไก่ข้ามชาติ
ปลาไก่ข้ามชาติ
ปลาไก่ข้ามชาติใช่ไหม
นั่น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 บนหลังคาฝั่งนู้น
ไหนวะเนี่ยเหรอ
ลองดูเรื่องหลังคา
โอ้
กิบขำ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเห็นสถานการณ์พี่กิตอยู่ใครไม่รู้เป็นแอปเปิลอะ
เอาชิบหายชิบหายชิบหาย เอากำกำกำ
เอ้า
โอ้โหใครจุ๊กเนี่ยโคตรโหด
ใครจุ๊ก
เฮ้ยโอ้โห เอ็งดู
แต่ว่าตอนตายเนี่ยจะมองเห็นเพื่อนถ้าเกิดว่าสายตาไปเห็นพอดีอ่ะ
ใช่ เอ๊ะอะไรกัน
ตาที่แล้วไม่เห็น
การใบ
เฮ้ยเฮ้ยคอน
ใครเป็นคอน
นี่ไปไหนละ
เรียบร้อย
นั่นไงล่ะ
ใช่สายตาจะเห็นแป๊บนึงอ่ะ
มุด
เราเลยเห็นคุณครูเลยเมื่อกี้
เฮ้ยหนังสือขยับ
หนังสือขยับ
ครู เสียงพี่คุณครู
เห็นเราเหรอชิบหายเลย
มีอะไรแถวนี้
ขยับ
บอกดินจากเกีย
แม่มดเดินไป
หนังสือขยับไปนู่นแล้วหนังสือขยับไปนู่นแล้ว
แม่มด
เฮ้ยแถวนี้แถวนี้ไอ้นี่เฮล
ไหนอะไหนอะไหนอะ
นี่มุมแมปมุมแมป
เมื่อกี้เราตายตรงไหน
วิ่งวับวิ่งวับตรงนี้
เอากลับ
เป็นกรรมอย่ามาฆ่าเราลินจังไม่เห็นเราก็โกรธ
นี่ไงติดอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ควรอยู่ตรงนี้พี่ควรไปคุยอยู่ตรงนี้
อะไรนะอะไรเกิดอะไรขึ้น
ไปคุยอยู่ที่เดิมตรงที่พี่ตายเมื่อกี้
อ๋ออ๋อไหนแล้ววะ
เฮ้ยแถวนี้แถวนี้แถวนี้
อยู่ในกองฟ้าอยู่ในกองฟ้า
ใครติดอยู่ในกองฟาง
ใครกองฟาง
คนติดอยู่
หนึ่งคลิปแน่ๆชัวร์
มันลุกฆ่า
เสียงร้องนี่อะไร
สักอย่าง
เอา
ไอ้นี่ใครเนี่ย
มีอีก
มีอีกเหรอ
โอ้โห
โคตรเละเทะเลยแถวนี้
แล้ว
ไหนวะ
โอ้โหวงแตก
หมดหรือยัง หมดแล้ว
เลยครู
เรือคุณ
เดี๋ยว
เรือคุณ
ไม่เห็นคือเว็บนึงไม่เห็นอ่ะ
ได้โปรดปล่อยผมไป
เมื่อกี้เห็นคุยแถวนี้เนี่ยไหนวะ
ไม่มี
โปรดปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยผมไป
ครูหรือนิวครูวะ
ปล่อยผมไปในขณะที่มีโอกาส
แถวไหนนะ
อยู่ไหนนะ
ปล่อยผมไปดิปล่อยผมไป จะฆ่าผมเลย ผมเป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อย
เดี๋ยวไปที่อื่นแล้วปะวะ
ตัวเล็กตัวน้อยน่ารัก
เหรอ
เห็นไม่ได้อยู่ที่พื้นนะมันอยู่ที่
เฮ้ยแถวนู้นเหรอ
ไหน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 
เป็นอะไรอะเป็นอะไร
คนดูเลย
ตายแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว20
เอาเอง
เดี๋ยวตายแล้วตายแล้ว
ต้องไม่ถึง
เราตายเลยบอกแล้วว่าจะทำร้ายเรา
สูงสูงอ่ะ
บอกแล้วว่าจะทำร้ายเราปล่อยเราไปไม่จะดีกว่า
ทำไมไก่อยู่ตรงนี้เพียบเลย
ไม่เจอ
โอ้10 วิอ่ะ
ไม่เจอว่ะ8 วิแล้วอ่ะ
ไม่ทันแน่ๆเลย
ไม่ทันแน่นอน
ออกมาออกมา ออกมา
ออกมาแล้ว
ที่ลวงนี่ใช่ปะเนี่ย
ไหนวะ
เป็นกองฟาง
ไม่
กองฟางเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่อ่ะ
โคตรเนียน
ไม่ใช่แผ่นไม้แผ่นไม้แผ่นเดียวเลย
ยอด